เลย ตอนนี้พร้อมแล้ว
ชาวราชบุรีพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้
พร้อมหรือยัง
ว ถ้าพร้อมแล้ว ด้านในด้านนอกด้านหลังโอ้โหคนเยอะจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ โอ้สองหนุ่มนี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆขอเสียงกับ Singular
สวัสดีครับทุกคน เขา มันกันมา สองวงแล้วนะฮะเราขอ กระชากอารมณ์นิดนึง ชิวๆเนาะวันนี้ชิวๆชิวๆฝนตกนะฮะ เครื่องดนตรีวงเราก็เลยหดลง
ทุกๆครั้งที่โกรธกัน ทุกๆครั้งที่ตัวฉันและเธอไม่เข้าใจ ทุกๆครั้งที่วางสาย ทุกๆครั้งที่ปล่อยทิ้งกันเอาไว้ใจ จะไว้วันเป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันเป็นไหม ทุกๆครั้งที่โกรธกัน ฉันไม่รู้เลยว่ามันพาเราไปที่ใดและทุกครั้งที่ห่างหาย ฉันไม่รู้ว่าจะเสียเธอไปไหมใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันเป็นไหมเคยต้องเสียดายและเพราะฟูมฟายอย่างที่ฉันเป็นหรือเปล่าปล่อยให้ใจ ฉันไร้ทางออก ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียเธอ ใคร จะวัดวัน เป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันแต่ไม่เคยต้องเสียดายและพร้อมฟูมไปอย่างที่ฉันเป็นหรือเปล่าปล่อยให้ใจฉันไร้ทางออกไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ให้ใจฉันไร้ทางออกไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียน้ำตา อยู่กับคำถาม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร และจะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน จะแต่งเติมเท่าไหร ให้ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็นจริง รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธ ต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหลัง ต้องทนและเสียใจ อีกสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน No, oh, yeah. No, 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 no. รออย่างนั้น รออย่างนั้น ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน No. สักที
มีใครตอบได้บ้างว่าเรามา จังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นรอบที่เท่าไหร่ละ สองใช่ไหมฮะ ครั้งที่แล้วก็มากับ Seed ปะ ใช่ปะ ใช่ ที่นี่ด้วย จำได้ <laughs> ก็ดีใจนะครับที่ ได้มาที่นี่อีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณ Seed มากๆเนาะก็ ยังไม่ได้ทักทายเลยอะทักทายคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็คนฟังทางบ้านด้วยนะฮะ 97.5 พี่นัททักทายสักนิดนึง
ก็รอพี่ตินทักทายเสร็จฮะก็จะทักทายต่อครับ ก็สวัสดี ชาว Seed แล้วก็ชาวราชบุรีด้วยนะครับผม ก็ออกตัวไว้ก่อนนะฮะวันนี้ sound กีตาร์แปลกๆนะฮะเพราะว่า
ฮะ
มันไม่มีอะไรดังแล้วฮะยกเว้นกีตาร์ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะมันดับไปเรียบร้อยแล้วฮะ
อย่างที่บอกไปว่าเครื่องดนตรีเราหดหมดแล้ว โดนน้ำหดหมดเลยทุกชิ้นนะฮะ
หดหมดแล้ว มันจะบวมต่อไป
<laughs> ก็ วันนี้เห็นบอกว่ามีออดิชั่น ดนตรีของน้องๆนะครับ ก็ ยินดีด้วยกับ ทั้งวงที่ได้รางวัลแล้วก็วงที่ไม่ได้รางวัลนะฮะยังไง ได้มาลองออดิชั่นลองมาประกวดเนี่ยก็ถือว่าได้รับประสบการณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้น้องๆที่มาออดิชั่นอีกทีหนึ่ง